ตอนเย็นๆนะครับ ก็ออกมาตอนฝรั่งกันหน่อยนะครับ เย็นนี้เอา 20 ต้นพอครับ นี่ขุยมะพร้าวนะครับ ตอนกลางวันแดดร้อนๆเราก็เข้าไปเตรียมนะครับ นี่ ไปเตรียมขุยมะพร้าวใส่ถุง แล้วก็เตรียมตัดเชือกเอาไว้นะครับ ส่วนรอยควั่นนะครับ นี่ครับ ผมจะควั่นทิ้งไว้ตอนเช้านะครับ ตอนเช้า หรือว่าทิ้งไว้สักวันสองวันก็ได้ครับ ถ้าไม่ว่างนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับ นี่ครับ เทคนิคของผมคือผมจะไม่ขูดเยื่อ เขาเรียกว่าอะไร ท่อน้ำท่ออาหารนะครับ เพราะผมตากแดดไว้แล้ว ไม่เป็นไรครับ มันอาจจะไม่ถูกต้องตามทฤษฎีนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรครับ แต่มันออกรากเหมือนกันแหละครับ ไม่ต้องกลัว เพราะว่ามันโดนแดดเผาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนการพันการอะไรผมก็พันเหมือนปกติเขาพันกันทั่วๆไปนั่นแหละครับ ก็พันบนหนึ่ง พันล่างหนึ่งนะครับ ต้นนี้ก็คาดว่าจะเอาสัก 20 นะครับ นี่ เอาสัก 20 พอครับ ไม่ได้ตอนไปขายใครครับ เอาไว้ปลูกเองในไร่เนี่ยครับ ลองดูครับ ต้นไหนอร่อยก็ขยายมันต้นนั้นแหละครับ ปลูก นี่ครับเพื่อนเรา นี่มาเป็นเพื่อนทุกวันครับ ไม่ต้องกลัวทั้งเช้าทั้งเย็น มาเล่นด้วยตลอด นี่ อันนี้ก็ออกลูกแล้วนะครับ นี่ <laughs> เดี๋ยวดูกัน ลูกก็จะกิน กิ่งก็จะเอานะครับ